พอ
โดย
เลิกแบบเพิ่นดินลูกดินหลานแหน่เนาะเพิ่นดินหลาน
โอ
แล้วเฮาก็รู้แล้วก็เฮาก็เลยว่าถามเพิ่นเนาะก็ถามว่าเพิ่นก็อยู่นำบ่ได้
้ อืม
เพราะว่าเมียรู้เรื่องนี้อีกครั้งที่สองนะเพิ่นก็เลย
โดยโดย
อยู่บ่ได้เพิ่นน่ะอยู่นั่นน่ะก็อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้แล้วก็
เดือดร้อนบ่ได้เนาะ
เว้ากันว่ะ เว้ากันให้มันแล้วซะว่ะ
อืมแบบใดเพิ่นอายบ่คือว่าอยู่บ่ได้
แม่นแล้วว่าเพิ่นอายบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะเพราะว่าถามเรื่องนี้เพิ่นก็แบบอยู่บ่ได้มีแต่เว้าว่าอยู่บ่ได้
อื
แล้วก็เลย
อยู่
มโดย
ตัดสินใจว่าอยู่บ่ได้กะ
โดย โดย
เฮาก็บ่รั้งจิตใจเพิ่นเนาะ
เฮาก็บ่ล้างเนาะเพราะว่าเฮาบ่แม่นคนที่ผิดนะเพิ่นเป็นคนผิดเองเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเนาะ
อืม โดย
เฮาก็บ่จักแนวสิว่าแหล้วผู้ใหญ่เพิ่นมาบอกก็ปรับปรุงตัวเองซะเปลี่ยนตัวเองซะอยู่ไปซะบ่แม่นสิว่าเอาแต่มื้อนี้ว่ะแต่โดนแล้วเอาลูกเอาเมียก็ว่า
โอ้ โดย
อยู่นำกันก็ไล่ดนแล้วว่ะ
อืม
จนได้ลูกทั้งคน
ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่เบิดสู่คนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหรือว่าทางฝั่งลาวเนาะต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องโคนาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเติมพลังทุกครั้งที่พ่อน้องโคนามาถ่ายคลิปเนาะโดยก่อนอื่นพ่อโคนากะขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้พ่อน้องโคน่านำเนเด้อทุกคนเลยขอให้พ่อโคน่าในมีกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปอีกขอให้พี่น้องเลยก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่แหละได้รับชมเนาะโดยมื้อนี้ก็เดินทางมาทางบ้านของน้องลำพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือน้องลำพรเนี่ยเพิ่นเคยอ่าถ่ายคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อโคน่าก็สิมาอัปเดตเรื่องหัวใจเรื่องความรักของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าอ่าน้องลำพรนี่ก็มีผู้มาโอ้มาล้มหรือว่ามีทางหนุ่มๆมาจับจองหัวใจเพิ่นนะบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงอ่านาเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปโอ้ไปล้มกับน้องลำพรเลยอ่าแบบสดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถามออกจากเสียงออกจากใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมกันเนาะก็บ่ต้องเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องก็เว้าไปหลายมันก็ยาวก็ยืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดพวงไม้ความเว้าผาดแห้งหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสบายด
สบายดีเด้
สบายดี
อเนาะ
ีสบายดีเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าสนาก็มาเป็นครั้งแรกครั้งทวิตเนาะ
โดย
โดย
ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อของเพิ่นอยู่
โดย
เป็นจังไดเนาะขออนุญาตถามชื่อก่อนเนาะ
กับ
โดย
ชื่อหยัง
ชื่อลำพร
สาวลำพร
โดย
อายุจักปีเนาะ
อายุยี่สิบเอ็ดปี
เก้าเอ็ดปี
โดย
แบบใดสถานะตอนนี้โสด
ก็โสดแล้วเนาะสถานะตอนนี้ก็โสดแล้วโสดจนบ่มีวันโสดพู้นแหล้วเนาะ
อืม อื
โสดคักโสดแน่บ่
ม
โสดคักโสดแน่
โดยโดย
โสดแบบใดเนาะเคยมีครอบครัวมาก่อนหรือจังใด
ก็ เมื่อก่อนก็มีอยู่เนาะแต่ว่าได้เลิกได้ลากันไปแล้ว
อืม
อื
เลิกแบบแบบใด
ม
สาวพอ
โดย
เลิกแบบเพิ่นดินลูกดินหลานแหน่เนาะเพิ่นดินหลาน
โอ
แล้วเฮาก็รู้แล้วก็
้
เฮาก็เลยว่าถามเพิ่นเนาะก็ถามว่าเพิ่นก็อยู่นำบ่ได้
อื
เพราะว่าเมียรู้เรื่องนี้อีกครั้งที่สองนะเพิ่นก็เลย
มโอ้ โดยโดย
อยู่บ่ได้เพิ่นน่ะอยู่นั่นน่ะก็อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้แล้วก็
เดือดร้อนบ่ได้เนาะ
เว้ากันว่ะ เว้ากันให้มันแล้วซะว่ะ
อืมแบบใดเพิ่นอายบ่คือว่าอยู่บ่ได้
แม่นแล้วว่าเพิ่นอายบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะเพราะว่าถามเรื่องนี้เพิ่นก็ แบบอยู่บ่ได้มีแต่เว้าว่าอยู่บ่ได้
อื
แล้วก็เลย
อยู่
มโดย
ตัดสินใจว่าอยู่บ่ได้กะ
โดย โดย
เฮาก็บ่รั้งจิตใจเพิ่นเนาะ
เฮาก็บ่รั้งเนาะเพราะว่าเฮาบ่แม่นคนที่ผิดนะเพิ่นเป็นคนผิดเองเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเนาะ
อืม โดย
เฮาก็บ่จักแนวสิว่าแหล้วผู้ใหญ่เพิ่นมาบอกก็ปรับปรุงตัวเองซะเปลี่ยนตัวเองซะอยู่ไปซะบ่แม่นสิว่าเอาแต่มื้อนี้ว่ะแต่โดนแล้วเอาลูกเอาเมียก็ว่า
โอ้ โดย
อยู่นำกันก็ไล่ดนแล้วว่ะ
เด้อ
จนได้ลูกทั้งคนเลยเนาะลูกก็อายุหกปีแล้ว
อืม
เออได้ลูกคนหนึ่งบ่
อืม
โดยลูกผู้หนึ่ง
ถือว่าหลายปีอยู่เนาะ
อยู่หลายปีแล้ว
ลูก ลูกหญิงลูกชายลูก
ลูกหญิง
ลูกสาวเนาะ
โดยลูกสาวอายุหก
โดยโดย
อันนี้ลูก
ปี
ลูกก็อยู่กับเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
โดยก็อยู่กับข้อยเอง
ก็ ที่น้องลำพรเล่ามานี่คืออ่าผัวมีผู้สาวบ่
ก็มีมีทั้งนอกก็บ่ว่าดอกเนาะอันนี้
โอ้
มีภายใน
มัน
มีแหละ
เด่นอันเด่น
โอ
โดยมาดินดินคนในครอบครัวแบบที่ว่าหลานเฮาเลี้ยงเองเนาะ
คนในครอบครั้วว่าง่ายซะ
โดยโดยโดย
เลี้ยงมากับเองเฮาก็โดยเรื่องนี้เฮารับบ่ได้แหละ
เป็นเรื่องที่เฮารับบ่ได้เนาะ
ก็เฮ็ดได้น้องลำพรคือว่าจับได้เจ้าเจ้าจับได้เองบ่คือว่าได้ยิน
ก็ จำยังบ่ได้คักปานใดแล้วก็เลยว่าหลานน่ะเป็นคนบอกเองว่า
อื
อันแม่ไวเด้อว่ะปล่อยไว้นี่แล้วหยอกเฮาแล้วว่ะ
ม อืมอืมอืม
อ่ะหยอกก็คือบ่เว้าแหน่ตะกี้ว่า
เออ
บัดนี้เพิ่นลงกรุงเทพลงฮอดกรุงเทพแล้วเพิ่นก็เลยเว้าเนาะเพิ่นก็เลยเว้าขึ้นมาเว้าขึ้นมาแล้วก็เลยน้องก็เลยถามถามผัวเองนี่แหละแม่นดีบ่ว่าได้หยอกหลาน
เจ้า
เพิ่นก็ได้ยินคำนี้แล้วก็อยู่บ่ได้เลย
อืม
เพิ่นก็ตัดพิเศษอย่างเดียว
เขาสิว่าบ่ได้ดิ้น
โดยด่านว่าได้ดินอยู่ด่านว่าได้จับได้บายได้หยอกอยู่อะ
อืม โดยโดยโดย
แล้วเพิ่นก็เลยว่ารับเรื่องเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นบ่ได้แล้วเพิ่นก็
อืม
อยู่บ่ได้
หลานนี่คือบ่ได้แม่นเอ่อแม่ฮ้างแม่หม้ายบ่หลาน
บ่ผู้สาวสดๆเนี่ยอายุสิบสามปี
โอ้ยังน้อยอยู่เนาะ
แสดงว่าหลานยังน้อยเนาะ
โดย แม่นข้อยก็ใส่เนื้อเชื่อใจไว้กับเพิ่นเนาะกับผากเหน็บเก็บหอยไว้กับเพิ่น
โอ
ข้อยก็ขึ้นไปนำแม่ตลอดเนาะไปแม่ปัวพาแม่ไปปัวตลอด
้ โอ้
อ๋อตอนที่ว่าระหว่างที่หยอก
โดยโดยโดย
โดย
ลูกหยอกหลานนะเจ้าบ่อยู่เจ้าไปปัวแม่
โดยแม่น โดยข้อยบัดไปตลอดแหล้วเนาะมื้อหนึ่งสองมื้อไปมื้อหนึ่งสองมื้อไป
อืม โดย
อ๋อแล้วก็ ปล่อยเพิ่นอยู่กับหลานอยู่ให้อยู่นะ
โดย โดย อยู่นานี่ก็หลานน่ะไปโรงเรียนน่ะตอนแรกน่ะมานอนนา
โอ
แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีกเนาะก็คือว่าเพิ่นก็คือว่าเลิกยาแล้วก็ว่าเชื่อใจเพิ่น
้ โอ้แต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็เคยมี
แต่ก่อนก็มีเคยเป็นบ่
ก็เคยเป็นอยู่ประมาณข่อย อายุประมาณอันลูกข่อยนั่นได้ปีสองพันสิบแปดเนาะก็หาก็ได้อยู่ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ย
โอ
เพิ่นก็หยอกกันหลายล้านก็อายุอยู่สิบกว่าปีนั่นแหละ
้
อ๋อ
สิบประมาณสิบเอ็ดนี่นะเนาะ
แม่นประมาณสิบเอ็ด สิบสองปีแล้วก็เลยก็ได้ยินอยู่แต่หาบ่เคยจับได้ดอก
อืม โดยโดยโดย
แต่ว่ายามเฮาบ่อยู่แหละเขาได้โอกาสหั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
เขามีโอกาสเฮ็ด
แบบนี้ก็สมมุติว่าถ้าปล่อยไว้เนาะถ้าเพิ่น
โดย
โดย
แม่น
สิถึงเพิ่นสิอยู่ได้ก็ลำบากใจเฮาระวังยาก
อยู่ได้ก็ลำบากเพิ่นเองแน่แล้วเฮาก็บ่มั่นใจอีกเนาะ
โดยแม่นเลย โดย
บ่ไว้ใจเนาะ
แม่น เฮาก็บ่มั่นใจอีกต่อไปอีกแล้วเพิ่นก็มีแต่ว่าอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้แล้วเพิ่นก็มาเว้าเอาคำสั้นๆนะเพิ่นบ่เว้าเรื่องเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ด
อื ม โอ
ผิดนะ เพิ่น้ก็ได้มาเว้าว่าข่อยนี่บ่ดีจังซั่นจังซี้เอ้าอยู่มานี่ก็บ่แม่นแต่ล้นแล้วว่าบ่แม่นสิอยู่แต่มื้อนี้ได้ว่ะ
อืม
สิมาเว้ากันว่าบ่ดีแนวนี้มันก็บ่คือแล้ว
โดยโดย อืม
ก็เลยเลิกลาเลยเนาะ
เออก็เลย คันชิบสินี้เช้าสินี้บ่ต้องมาหน้าบูดหน้าวึ้งใส่กับข่อยเด้อว่ะ
โดย
เฮาก็เลยไปหาผู้ใหญ่เพิ่นมาเว้ากันแล้วเพิ่นก็เลยตัดสินใจว่าเออปะบ่เอาพุ่นน่ะ
อ่ะ
คำเพิ่นเว้าเองเพิ่นน่ะบ่เอาเมียนปะ
โดย
เพิ่น
โดย
ผู้
ก็เลยเสียให้บ่
โดยเพิ่นก็เสียให้ก็บ่ได้เต็มที่ดอกเพิ่นเต็มใจเสียให้เลยส่ำนั้น
อืม
เพิ่นเสียน่ะเงินที่เพิ่นคาดไว้ในสิบสามล้านเงินยี่สิบห้าล้านที่เพิ่นยื่นสิบล้าน
โอ้
งัวสองโตวแล้วเพิ่นขาดตัวหนึ่งแล้วเพิ่นคาดตัวหนึ่งเนาะแล้วเพิ่นก็
โดย
คำนั้นบาทหนึ่งแล้วเพิ่นก็เลยเอาคาดไว้ในสองสลึงเงินสองสลึง
จ้า
แล้วมื้อเสียเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นแล้วเพิ่นก็เลย เสียให้แต่ห้าล้านขอได้แต่ส่ำนั้น
โอ
ทั้งเพิ่นก็บ่มักยากเลยอย่าให้วิตวิตไปหั้นนะ
้
แล้วๆไปเนาะ
อืม
แม่นทั้งเฮาก็สู้ก็สู้ก็บ่ได้มัน เพิ่นบ่เสียให้เนาะ
อืม
โดยโดยโดย
เพิ่นบ่เสียให้นะก็ได้ค้ำก็บ่ได้ได้เงินเบี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังเพิ่นก็ว่าบ่แม่นลูกทหารตำรวจเพิ่นน่ะบ่แม่นลูกพนักงานเพิ่นน่ะบ่ได้เพิ่น
อืม เอาเด้
บ่ได้แล้วก็บ่เอาว่าบ่มักยากแน่ก็เลย แต่นี่ก็ยังเด้อ
อย่าเลิกกันดีๆซะเนาะ
ก็เลยเลิกกันด้วยแบบที่ว่าบ่ได้เครียดบ่ได้แค้นกันดอกก็เลยเอาไปแล้วก็ต่างคนต่างไป
อืม
แล้วก็สิแบบน้ำตาลเรียบร้อย
สีแว่นตันแล้วเรียบร้อย
แล้วก็แบบใดเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้พัวพันกันบ่
ยังบ่บ่ได้ติดต่อหากันเลยเพิ่นก็บ่ได้กลับมาหาอีกนะฮะช่วงข่อยบ่อยู่แล้วเพิ่นมา
มาแบบใด
โอ้
มาเพิ่นเอาขนมมาให้ลูกเพิ่นแต่หากเห็นแต่พ่อดอกได้ยินแต่พ่อดอกว่าว่า
โอ
แต่ว่า
้
แม่น
บ่ได้มาหาเกี่ยวกับเจ้า
บ่บ่ได้มาหาเกี่ยวข่อยดอก แต่ว่า
คิดฮอดลูกนะเนาะ
คิดฮอดลูกเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่ามาข่อยไปเข้าบ้านเนาะเข้าบ้านว่าไปไอ้พ่อมาหาได้ว่ะ เอ้ามาก็เฮ็ดได้ว่ะ
อืม
มาก็ไว้มันเข้าบ้านแล้วว่ะเพิ่นเอาขนมให้ลูกเพิ่นเท่านั้นแหละ
<laughs> โดย
ฝากไว้
แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นจังไดทำใจได้แล้วบ่
ก็ทำใจได้ได้เนาะของเรา
อืม
ก็ไคแหน่แหล้วเนาะ
แต่
ก็
อืมเป็น
ถึงอย่างไรบัดนี้เรื่องสถานะของหัวใจตอนนี้ก็คือว่าบ่มีใครมาล้มเนาะ
บ่บ่มี
บ่มี
ก็ยังบ่มีก็อยากได้ก็อยากได้คนที่จริงใจแหล้วเนาะก็คนที่บ่จริงใจก็บ่อยากเอาปานใดนะ
เออ
มีแต่ช่วงนี้ก็สิเปิดใจเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs>
โดยก็เปิดใจเปิดใจหา คนที่ฮักแท้เนาะ
เปิดใจศึกษากันเนาะ
โดยศึกษาดูใจว่าเออสิใช้ชีวิตอยู่กับเราได้บ่เราเป็นคนที่จนธรรมดาเนาะเราบ่แม่นคนที่ดูดาเราเป็นคนที่ทุกข์ยาก
ศึกษาหาศึกใจแม่นอยู่ อืม โดย จ้ะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนี่แหล้วเนาะ
โดยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาชีวิตปัจจุบันของเราก็ส่ำนี้เนาะ
อืม จ้ะ
น่าจะว่าคือแพ้เพิ่นแบบนี้เนาะ
โดย
โดย
อืม
บัดนี้สาวลำพอนนี่อยากได้อายุอันหนุ่มๆนี่ประมาณอันอายุเท่าไหร่ขึ้นไปอ่ะ
ก็เอาก็มันก็ มันก็อยากสูสีกันกับพ่อเนาะเพราะว่าเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเราอยากมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดนา
เออ
อ๋อเราอยากได้แบบว่าอัน
โดย
เฮ็ดมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไถไร่ไถนานะ
อยากได้ โดย
โดยโดยแม่นอยู่
น้องพะนะ
โดย
อืมแบบแก่หลายยันว่าเฮ็ดนาบ่ไหวบ่
ก็อยากได้ โดย
<laughs>
เฒ่าหลายย้านเฮ็ดนาบ่ไหวเนาะ
อืม
อ่ะเราเป็นลูกคนชาวไร่ชาวนาเนาะคันว่า
เจ้า
เราเป็นคนที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เพิ่นก็มักจริงจังขึ้นเด้อสิล่มเป็นจริงเป็นจังเอาเป็นจริงเป็นจังเป็นเสา
แม่นอยู่
นะ
หลักเลยนะนี่เนาะ
โดย บางเทื่อเพิ่นก็
โดยก็อยากได้เป็นเสาหลักเสาเรือนเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยนะ
แบบนี้แหละน้องลำพรเลยจักเทื่อเพิ่นมีอายุหลายจักเทื่อความสามารถของเพิ่นก็รับเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เนาะ
อืม
เพิ่นอาจสิมีวิธีของเพิ่นแบบจ้างอิหยังประมาณนี้นะสิก็รับเพิ่นบ่ได้บ่แบบนี้
เลย เลย ก็ศึกษาเบิ่งก่อนเนาะคันรับก็รับได้อยู่แต่ขอแต่ว่า
ให้ โดย โดย
บ่ให้ตัวกันเนาะ
แม่น
เว้าเรื่องจริงด้วยเนาะ
แม่น
โดยเว้าเรื่องจริงโลดรับสถานะกัน
ก็ ลักษณะหนุ่มจักห้าสิบห้าไปน้องลำพร
โดย
ก็เพิ่นก็อาจสิมีอ่าบุคลิกของเพิ่นแหละเนาะ
โดยของเพิ่น
บางทีมันก็แม่น
ใหญ่หลายก็เพิ่นก็มีความรับผิดชอบของเพิ่นเนาะเฮาก็
แม่น นั่นแหละ
เพิ่นก็มีความรับผิดชอบของเพิ่นสูง
อืม
ก็ลองคุยเบิ่งเนาะ
ลองคุยเบิ่ง
ก็คุยเบิ่งคันผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้แล้วเนาะ
อื
<laughs>
มโดยโดยโดย
ก็คือว่าถ้าแบบไรทางเจ้าบ่ได้ออกเฮือนออกซ่านบ่
บ่ก็ว่าออกก็บ่ได้ออกเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็อยู่นำพ่อนำแม่ตลอดอันเรือนหลังนี้ก็เพิ่นเฮ็ดแบบที่ว่าให้ลูกเนาะพ่อแม่อยากให้ลูกได้
โดย
แล้วก็ลูกก็บ่เคยไปหาเงินหาคำใส่ดอกมีแต่ว่ามีแต่เอานำพ่อนำแม่เฮ็ดนาขายข้าวแต่ละปีได้เทื่อละห้าล้านหกล้าน
อืม โดยโดยโดย
แล้วก็ สะสมกันมาแต่ละปีละปีก็พอได้แต่ส่ำนี้
อืม
เรื่องเงินที่หานำลูกนำผัวกับลูกกับผัวนี่ก็บ่
โดย
มีดอก
บ่ได้มีเนาะ
พอได้แต่ซื้อกิน
อืมใช่
บัดนี้ปีนี้น่ะเฮ็ดนากับไผปีนี้
ปีนี้นะมีแต่พ่อเฮ็ดผู้เดียว
โอ้เราคือเฮ็ดไหวแล้วดำมาบ่
ดำเอาได้หน้าสามสี่ไร่แล้วก็บ่ไหวแล้วก็ปะให้เขาเฮ็ดแล้วก็เฒ่า
โอ้ โดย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 
เราก็บ่ไหวเนาะ
แล่นนำรถบ่ไหวแล้วอะเมื่อย
แสดงว่าหน้าเจ้านี่ไปเฮ็ดนาเฮือนนี่เฮ็ดบ่ไหวแม่นบ่
โดย
อืม
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบัดนี้
แม่น
คือว่าเราเฮ็ดผู้เดียวตอนที่ว่าลำหน้าน้องลำพรไปใช้ซะน้อง
อ่าก็เลยว่าอันตัดสินใจมันรับสถานการณ์บ่ไหวเนาะก็เลยไปซะก่อน
โอ้ไปทำงาน
โดยไปเฮ็ดเวียกซะก่อน
อื มเราไปเฮ็ดเวียกนำฝั่งลาวนี่บ่
โดยไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งลาวแล้วไปเฮ็ดอยู่นำหมู่
จ้าๆๆ
ไปขายเครื่องอยู่นำหมู่แล้วก็ พอมันสว่างใจแล้วก็กลับมา
อืม สว่างใจแม่น
ก็มาเป็นตั้งรักกันให้กับลูกเนาะ
โดยกลับมาโดยกลับมาอยู่กับลูกนำพ่อปกติบัดนี้
โอ้โดยโดยตอนนี้ก็ตั้งใจที่จะเปิดใจหาคนจริงใจเนาะน้องลำพร
โดยเปิดคนที่จริงใจคนที่อยากใช้ชีวิตอยู่กับเฮาเนาะ
โดยโดย
อื
เฮาเป็นคนที่ติดดิน
ม
<laughs> ติดดินติดหญ้าไปติดตามธรรมชาติเนาะ
อืม
อืม
โดยโดยโดย
บ้านนอกเฮ้ย
แบบไม่ได้สารสารพอสมมุติว่าหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มต่างประเทศก็อยากมาโอ้ลมแบบนี้เจ้าก็สิลมกับเพิ่นอยู่บ่
ถ้าไป
ก็ล้มก็ล้มได้ก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าแบบใดสมมุติว่าเพิ่นเอออยากเอาไปอยู่นำอยากไปทำงานทำการนำแบบนี้สามารถไปได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่คันเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะก็ได้อยู่
อืมเฮ็ดงานแล้วก็จัก
โดย
เดือนสองเดือนแล้วก็กลับมาต่อพาสปอร์ตอะไรประมาณนี้เนาะ
โดย โดยก็ได้อยู่แบบซี้ก็ก็อยาก้ไปอยู่แต่ว่า
โอ โดย ถ้าแบบไปอยู่ถาวรเลยอันห้าปีสิบปีอยู่ที่ใดซะ
อยู่ถาวรด้วยก็ ให้พ่อได้มี
เออ
ต้องเคลียร์กับพ่อบ่
<laughs> ต้องเคลียร์กับพ่อก่อนเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น ต้องให้พ่อมี ต้องมีคนดูพ่อก่อนว่าซั่นซะ
โดย
เออ
ท่านแม่นั่งก็อยากไปอยู่แต่ว่าต้องมีผู้มาอยู่นำพ่อเนาะ
อื
ไปได้พ่ออัน
ม
โดย
เดี๋ยวนี้อันแม่น่ะขึ้นได้อันนั้นน่ะบ่
โดยโดย
เพิ่นได้เสียไปแล้วเสียไปได้ห้าเดือนห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ
เออโดยโดย คือน้องลำพรตอนนี้ก็เป็นห่วงพ่อเนาะเพราะว่าพ่อก็มีอายุหลายแล้ว
โดยเป็นห่วงที่ว่าบ่มีผู้เบิ่งผู้หยังเนาะบัดยามเจ็บเราเป็นก็แม่นอยู่เฮาตอนนี้ก็
อืม ประมาณจักปีแล้วพ่อน้องลำพร
หกสิบปลาย
โอ้ก็ถือว่าเฒ่าอยู่เนาะ
โดยก็เฒ่าอยู่
อืม
แต่ตอนนี้ก็ทั้งพ่อก็ยังเอาตัวเจ้าของรอดอยู่เนาะแต่ต่อไปก็เฮาก็
โดยยังรอดอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ
คือว่าแหละแม่น
โดย
เห็นหน้าก็ลำได้สั่งอยู่ให้แล้ว
ความน้องนั่นแหละเนาะ โดย
มาที่
อืม
นั่นก็พ่อก็ดูแลในให้ในนาเนาะมีแต่คนคนเดียวผู้ชายก็จักทำไรเนาะ
โดยก็ดูแลได้ให้นะ โดย มันก็
โดย
ของ
<coughs>
พ่อเนาะผู้ชายก็แล้วกับมันบ่มีแม่แล้วแล้วก็ กูอยากได้อยู่แล้วว่าเมียนี่
โอ้
<laughs> เขายังได้พูด มาอยู่นำกูนี่นะแล้วว่ามาอยู่พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กูแล้วว่าพอได้มาอยู่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันก็พอดอกแล้วว่า
อืม โอ้จิตใจกันไปยาม
สมมติว่า
โดย
เฒ่าแล้วเนาะ
สมมติว่าเพิ่นสิเอานี่สารพรที่ได้ได้ให้เอาเพิ่นให้เอาอยู่บ่
แม่น ก็เอาได้ให้เพิ่นเอาได้ตามใจเพิ่นได้ข้อยบ่ได้
บ่ได้ห้ามบ่
บ่ข้อยบ่ได้ห้ามเพิ่นดอกเดี๋ยวนี้ก็
เออ
แล้วแต่ใจเราเราอยากไปดิ้นตามสบายแล้วก็แล้วแต่เรา
อืม
เรามักผู้ใดก็ผู้ใดมักเราก็ให้เราเอา
แล้วแต่ความ
อืมๆ
ก็แล้วโดยแล้วแต่ความสามารถของเพิ่น
สุขของเพิ่น เฒ่าแล้วเนาะ
จ้าๆ
เพิ่นเฒ่าแล้วความสุขของเพิ่นมีส่ำใดก็ให้เพิ่นใช้ไป
อืม
<laughs> สิเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ
นั่นแหละก็คักคือกันเนาะ
โดยโดย
โดยเราก็ห้ามเพิ่นบ่ได้
เจ้า แม่นอยู่
สถานที่นี่ถือว่าสะอาดสะอ้านกว้างขวางเนาะพ่อน้องพ่อน่ะ
แม่น
โดย
โดย
คือว่ามีหนุ่มๆนี่อยากมาสร้างมาแปลงนี่สามารถที่ว่ามาทำทุนธุรกิจมาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะ
เออ แม่น แม่นผู้ใด เลี้ยงปลา
โดย
เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังสบายเลย
หนองสระก็สองหนองเลยเนาะ
โดย
แม่น
ก็สองน้องพู้นน่ะ
มันจะได้งัวกล้วยหลายบ่สาว
อืม
งัวก็มีอยู่เก้าโตวควายตัวหนึ่งก็พอดีสิบโตว
สิบโต
ป้า
ก็เท่านั้นแหละ
กิเจ้าเกี่ยวหญ้าให้บ่
บ่ได้เกี่ยวเลยผูกนำทุ่งนาคือกัน
ผูกโอ้ผูกน้ำตาม
ปล่อยไปเลี้ยง
เด้อ
เดิน
ไปเนาะ
ปล่อยไปยามแล้งก็บ่ได้ยามมันดอกปล่อยไว้แล้วก็สามโมงมันลงมาเอง
อืม อื
บ่ได้ยากหรอกเรื่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายยากแต่ยามที่เราเฮ็ดเวียกเนาะ
ม โดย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 
อืม ว่ายามเพราะว่าสถานที่ขึ้นกว้างก็พอได้เลี้ยงได้อยู่เนาะ
โดย
แม่นอยู่แม่น
ก็พอได้เลี้ยงอยู่
เกี่ยวข้าวยังบ่ได้เกี่ยวเลย
ยังยังบ่ได้เกี่ยวถ้าวันพุธพฤหัสก่อนเบิ่งให้มันแก่ก่อนว่า
โอ
ข้าวสองไร่เองดอกเกี่ยวสองสามมื้อก็แล้วแหละ
้ ให้ก็ให้ง่ายวะเนาะ
ใหญ่อยู่ใหญ่ใหญ่แต่ไร่นาแล้วปนหญ้าพวก
อืม
เกี่ยวเดือนหญ้าหลายเติบอยู่ดักเนาะ
โดย
เลย
ช่วงนี้ก็หาหนุ่มๆมาเกี่ยวซอยเนาะ
อืม หามาเกี่ยวซอยอยู่ผู้ใดสนใจก็มาเกี่ยวตากแดดนำกัน
แม่นอยู่ ก็สิ อ่าก็สิหายแดดอยู่ดอก
เป็นเป็นอะไร
อืม
ฮ้อนแดดก็เย็นแล้ว
สาว
เออฮ้อนแดดก็ได้ผู้มาเกี่ยวนำก็สิเซาฮ้อนอยู่แล้วล่ะ
อืม <laughs>
<laughs> สาวลำพองนี่อันแบบใด
อืม
อันเพชรลายนี่มีทุกอย่างบ่
มีแต่เฟซ
เออ
โอ้ลายบ่มีเนาะ
ดินแต่เฟซโดยดินแต่เฟซ
ลายบ่เคยเด่นบ่
บ่มีแต่เฟซอย่างเดียว
อื
มีแต่แจกเพชรเนาะ
ม
โดย
เป็นภาษา
โดยโดยโดย
ลาวภาษาไทย
ภาษาไทย
สาวไทยเนาะสาวลำพรบ่ได้น้อง
โดย โดย
ลำพรเฉยๆบ่
โดยลำพรซื่อๆ
โดยโดย
อืม
มื้อนี้ก็สิเอาอันของแช่เย็นให้น้องเพิ่นเนาะ
ให้เย็นเย็นๆเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเย็นๆเนาะ
แม่น
โดย
มีเป๊ปซี่นำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กับลูกเพิ่น
อืม
เป๊ปซี่แล้วก็น้ำ
สองคน
อืม
แข็ง
กินไปกินมาก็เมาเป๊ปซี่
อ่ะน้องลำพร
ฮ่าเฮ้ยโดยขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆขอบคุณกับขอบใจหลายๆเด้อทั้งน้องพ่อคนหน้า
เอาน้ำแข็งให้ โดยเป๊ปซี่น้ำเย็นๆ <laughs> เด้ อ จ้าจ้า
อืม
มีแต่ว่า
นี่ก็มา
อืม
ให้เจอคู่หักเนาะ
เอ
แม่นมีแต่
หัก
้ย
ให้เจอ
จริงใจหรือว่า
คนจริงใจ
ตามที่เพิ่นนั่นอยากนั่นแหละเพิ่นก็เป็นคนที่จริงใจ
แล้ว
โดย
อยากคบก็คือว่าบ่หลอกบ่ลวงเพิ่นแม่นบ่
ก็ แม่นบ่คิดเลยเนาะน้องลำพรว่าสิคิดว่าสิเลาะเพิ่นน่ะคิดอยู่บ่ในใจ
โดย บ่ได้ขอเพียงแต่ว่าจริงใจแล้วก็พอนะ
โอ้หุ่นห้อยสเปกสเปิกเพิ่นได้จะเอาลักษณะแบบใดน้องล่ะ
เอาลักษณะที่ว่ากับตุ้ยกับบ่ตุ้ยบ่ได้เนาะเอาธรรมดาเนาะ
ธรรมดาเออถ้าเป็นคนตุ้ยนี่เบิดหวังแล้วซะ
โดย <laughs> เป็นคนตุ้ยนี่บ่หวังแหละ
แบบ แบบบ่ฮักเลยบ่คนตุ้ยน่ะ
ให้ให้ไปลดหุ่นก่อนเด้
ตุ้ยได้กับบ่ได้เอาเอาประมาณห้าสิบหรือหกสิบโลเนาะ
โอ้ถือว่าโอเคอยู่ส่ำนี้
โดย ตอนนี้น้องก็หกสิบสี่
อื
<laughs>
ความตุ้ย
มอืม
ความสูงเจ้าได้สัก
เจ้าของ
ความสุขอันความสูงนี่จักสิเท่าใดแล้วก็บ่ได้อันนั้นดอกอันนี้นะ
เท่าไหร่ แต่ว่าน้ำหนักนี่หกสิบปลายแล้วตอนนี้
จ้ะ
โดยหกสิบ
เจ้าของหกสิบกว่ายังให้น้ำหนักอันผู้มาหานี่ห้าสิบ
ก่อนคือบ่ได้อ้วนป่านนี้เนาะ
อืม
บ่
โดย
นี่
สมบูรณ์มั้ง
วันนี้สมบูรณ์มีหยังเครียดบ่
อืม ก็บ่ได้เครียดอะไรก็คิดไปหลายมันก็อุกใจเจ้าของเนาะก็เลยคิดว่าที่ว่าเออบ่ต้องคิดบ่ต้องเก็บใส่ใจ
อื ม โดยโดย
บัดทีนี้อันสารพรที่ว่าหลานที่ว่าอันที่ผัวเจ้าเคยหยอกหยังนะผัวเก่าเจ้าเนาะเพิ่นไปไสตอนนี้
โดย เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นลงไปกรุงเทพนำแม่เพิ่นตั้งแต่เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วกับแม่แล้วก็ลงเลยแม่เพิ่นเอาลงเลี้ยง
อืม เออ จ้ะจ้ะ
ต้องเอาไปดูได้เองเพิ่นเนาะ
โดย เอาไปลงเอาลงไปดูแลเองแหละแต่ก่อนเพิ่นก็ฝากไว้อยู่นี่ตั้งแต่น้อยเนาะตั้งแต่อายุสองปีพู้นแหละ
โดย
ฝากไว้ก็ค่อยซุมข้อยก็เลี้ยงมาจนใหญ่
อืม
ใหญ่แล้วก็บ่เห็นแม่แล้วก็ไปอยู่นำแม่มึงซะว่ะ
อยู่ไผอยู่มันถ้าเลี้ยงไปมันเนาะ
อยู่ไผอยู่มันบัดนี้เพิ่นก็บ่ได้สนใจหรอกตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาเพิ่นก็บ่ได้วุ่นวายกับน้องกับนุ่งเลย
อืม
มีแต่เพิ่นเว้าให้พ่อแม่ให้ให้พ่อนี่หนีจากไร่จากนาหนีไปหยัง พ่อนี่ก็บ่พอใจแหล้วลูกสาวบอกให้หนี
<laughs>
แต่เพิ่นสิบอกให้ดีไปใจเนาะ
แล้วจักสิบอกให้หนีด้วยเหตุผลใดแล้วว่า
เราก็บ่ได้ผิดเนาะ
แม่นเราก็บ่ได้
เราบ่ได้อะ
โดย
โดย แต่เราก็บ่ได้แม่นคนผิด
ลูก โดยโดย
กูก็บ่แม่นที่ว่ากูอันกูปะแม่มึงว่าว่าแม่มึงตายปะกูแล้วว่า
เห็นความเราเนาะ
เออโดยโดย
สิให้กูหนีจั่งใดแล้วว่า
แบบว่าเฮ้ยหน้านี่น่ะเป็นแนวใดมูลมั่งของแม่บ่
อันนาตัวนี้นั่นมูลของแม่เฒ่าของแม่
อ๋อ
ของแม่ของแม่แล้วก็เพิ่นก็เลยมาเฮ็ด
อืม
ของบุญเอาพ่อกับแม่ข้อยนี่ก็เลยพ่อเฒ่าของพ่อของแม่ข้อยนี่ก็เลยมอบนาทุ่งนี้ให้แม่ข้อย
โอ้
และพ่อกับแม่ข้อยก็เลยมาเฮ็ดกองบุญเอานำแม่เฒ่า
สร้างนำกันบัดนี้
อืม
โดยสร้างนำกันตะกี้ก็เป็นป่าเป็นรอนเบิดแล้วเนาะข้าวตะกี้เฮาบ่ฮู้และก็ตามที่เราเล่ามาก็สิแม่นอยู่
แม่นอยู่ โดยโดย
แล้วสาวมาจนข้าวตะกี้ก็มีนาไร่เดียวอยู่ลุ่มพู้นอันนี้มันเป็นป่าเบิด
อืม
โดย
ป่ารกแล้วก็สาวเอา
สร้างมาด้วยกันก็เป็นสมบัติมูลมั่งของพ่อของแม่นำกันที่เก่า
แม่น
นำกัน
เนาะ
โดย
อืม
สาวมาจนแล้วนำกันจนเฒ่าคุมื้อนี้แหละ
มีพี่น้องจักคนเสียเจ้านะ
พี่น้องพี่น้องก็อ้ายก็สองเอื้อยหนึ่ง
อืม บัดนี้อ้ายไปทางไหนเบิดบัดนี้
อ้ายก็เอาเมียอยู่บ้านนากะเสาะหนองไฮกับผู้หนึ่ง
โอ
ผู้ที่สองทิดข้อยนี่ก็เอาอยู่ปากเซบ้านท่าขาม
้ ต่างคนต่างมีครอบครัวเนาะ
โดยต่างคนต่างมีครอบครัวแต่ก่อนก็มีครอบครัวเบิดเนาะแล้วก็อุ่นใจแน่
แม่น โดย แม่นอยู่
แต่พอแม่เสียปึ๊บแล้วก็บ่พออาทิตย์จำนะผัวก็เลยมาเรื่องนี้ก็หลานเว้าขึ้นมาแต่กรุงเทพแล้วก็พอดีสาเลย
โดยโดย
รัวเลยบาดนี้ แล้วก็ห้ามบ่อยู่แล้วก็อ้าวไปซะว่ะ
โอ
ไปไป้กับเจ้าก็อยู่ไปก็พ่อว่าเป็นหยังไปสิ
ก็ โดยก็อยู่ไปก็อยู่ไปธรรมชาติของข้อยก็เลยว่าคันเจ้าอยากได้ลูกได้เมียก็เอาโลดเด้อ
เออ โอ้ตอนที่ว่าเพิ่นอ่าเว้าหลานเว้าให้ฟังหลานไปกรุงเทพเพิ่นบ่จั่งได้เว้า
โดยหลานลงกรุงเทพแล้ว
จังว่าเนาะ
โดย
เจ้าคือบ่อดแหน่จักหน่อย
ก็อดอยู่ใด
อดอยู่บ่
อดแต่ว่าทางผัวนี่บ่กินข้าวนำบ่อยู่นำเนาะ
โอ้โดย โดยโดยโดย
ขึ้นข้อยอยู่เถียงแล้วเพิ่นก็อยู่ตามร่มไม้ร่มตอก
โอ
อื้ม
แล้วเพิ่นก็แบบที่ว่าเพิ่นเมือฟ้องเนาะทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นว่าข้อยนี่ร้ายเพิ่น
อืม
อืม
ข้อยว่าเอ้า บ่แม่นว่าร้ายข้อยก็บอกให้เจ้าเป็นคนดีข้อยก็ถามตามที่ข้อยเป็นเมียเจ้า ข้อยก็ถามว่าเจ้านั้นเฮ็ดอีหลีบ่คันเจ้าว่าเฮ็ดข้อยก็บ่ได้เครียด ข้อยก็สิให้เจ้าปรับปรุงตัวเอง
โดย
และเพิ่นก็ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็ว่าลูกเพิ่นนี่บ่ได้เฮ็ดเนาะเพิ่นก็มั่นใจ เพิ่นก็มั่นใจก็แล้วแต่เพิ่นของเพิ่นก็ เว้าปานที่เพิ่นได้มานอนนำเจ้า <laughs> ข้อยนี่เป็นคนนอนนำเจ้าว่ะ
<laughs> โดยโดยโดย
เฮ็ดผิดหยังมาก็มีแต่ข้อยรู้เบิดว่ะ
แม่นอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าในชีวิตของเพิ่นเนาะใช้ชีวิตร่วมกันก็เพิ่นเฮ็ดผิดก็บ่เคยยอมรับนะ
อ๋อ
มีแต่ถ้าพิเศษว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วก็แล้วเราก็ได้แต่เว้าซื่อๆเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่นั่น
อืม โดยโดย
สำบายบ่ได้ติ หนักเบาสู้เบิด
โดย
จะเสียแต่อย่างเดียว
โดย
โดย
นี่เนาะ
เสียอย่างเดียว
เสียนิสัยกับใจ
อืม
อืม
คนคนมันดีอย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งเนาะ
ใจนี่โอ้ โดยดีอย่างหนึ่งแต่เฮาก็
แม่นอยู่
แบบที่ว่าเฮ็ดให้เฮาตายใจเนาะเฮ็ดเซยอยู่บัดพอสิหักหลังเฮาคราวเดียวเฮาบ่ฮู้ปึ๊บปั๊บเข้าโลด
โดย โดยพ่อพ่อฮู้ครั้งแรกนะน้องลำพรเป็นจั่งใด
ฮู้ครั้งแรกมันก็คงรู้สึกเนาะ
ความรู้สึกน่ะ
โอ้ย
อ่อนไปเบิด
อ่อนเบิด
แค้นกะโลนบ่
แค้นเลย
จักแน่สิอธิบายจักแน่สิว่า
บ่จักแนวที่อธิบายเนาะเฮาก็
ก็สิให้ทั้งนั้นก็บ่ได้สิให้ทั้งนี้ก็บ่ได้
เจ้า
แม่นว่า
เป็นคน
อืม
สิให้โดยว่าสิให้ทั้งทั้งร้านก็
ของตัวเองเบิดเนาะ
โดยโดยโดย
ทั้งเอื้อยก็ว่าเออมึงนี่ฮู้เห็นเป็นใจให้ผัวมึงนี่บอกผัวมึงนี่ไปกุมลูกกูอ้าว
ทั้งเอื้อยก็ให้อีกบัด
ทั้งเอื้อยก็ให้อีกบัดนี้เอ้าว่ะ
อืม
จังได๋เป็นอะไรก็เป็นแล้วว่ากูก็โซแล้วว่ะ
โดยโดย
เอ้าบัดนี้ขนาดนั้นทั้งทั้งมึงเลยให้ความร่วมมือในเด้อว่ะ
โดย
แต่เพิ่นก็เลยเออเออบัดฮอดมื้อข่อยสิเว้าเนาะข่อยโทรลงไปมื้ออื่นได้สิเว้าว่ะบ่ได้เฮ็ดหยังกับลูกกูเด้อมาหยังก็บ่ได้เฮ็ดผัวมึงบ่ได้จับบ่ได้ไว้กับลูกกูแล้วก็ตัดบล็อกเฟซข่อยถิ่มแล้วก็แล้ว
อ๋อ
คนของ
ข่อยเลยบ่จักคนสิเว้าว่านี่
โดย
คนของเฮากับพวกคนของเฮาเนาะ
โดยคนของเฮาก็บ่ให้ท้ายแหละเนาะบ่ให้ท้ายแล้วบ่ต้องเว้าขึ้นมาว่ะ
อืม โดยแม่นอยู่
เว้าขึ้นมาแล้วความเสียหายมันมาจากไสก็มาจากหั้น
แม่น
ระหว่างคนสองคนเนาะถ้าเจ้าบ่เว้าข่อยก็บ่ฮู้แล้วข่อยก็สิแล้วไปเลย
โดยแม่นอยู่แม่น
แล้วไปอยู่กันไปเลยเนาะ
โดยอยู่กันไปเลยก็ใช้ชีวิตร่วมกันไปเลยนี่บัดพอเว้ามาแล้วว่าเออรู้จักว่ามึงสิเด้อกับผัวมึงสิกูก็เว้าเอาได้เด้โอ้ยอย่าเว้าเถาะมัน
อืม
เป็นไปแล้วมันบ่ทันแล้ว
<laughs>
อยู่ไปแล้วก็มีแต่ว่าอยู่กับลูกไปเนาะ
โดยมีแต่อยู่กับลูกล่ะ
โดยโดย มีแต่หาอ่าใหม่เท่านั้น
พอ มีแต่หาเอาใหม่เท่านั้นแล้วอ่ะ
โดย
<laughs> ได้จ้ะ
แล้วตั้งแต่เลิกมานี่ก็มีคนมาคุยอยู่บ่
ก็คุยก็คุยก็มันแบบที่ว่าบ่จริงใจเนาะ
โอ
คุยก็เพิ่นว่าคุยกับเฮาอยู่คนในบ้านนี่ก็คุยว่าจริงใจกับเฮา
้ โดย
มาแต่กรุงเทพเพิ่นก็ซื้อขนมซื้อหยังมาฝาก
คนบ้านเรานี่บ่
โดย
ผู้บ่าว
กับผู้บ่าวและผู้บ่าวกับผัวเขาแหล้วเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
แต่ว่าหักบ่ได้นะ
โดย
ไปให้เปิดเผยได้บ่ผู้บ่าวผู้นั้น
ก็เปิดอยู่ได้แต่ว่าเพิ่นว่าโอ๊ยก็เลย
ไม่หมายถึงนี่สิเปิดเผยในคลิปได้บ่ผู้บ่าวผู้นั้นน่ะ
โอ้ยเอาลงก็เพิ่นก็บ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นมีผู้สาวแล้ว
โอ
อืมมีผู้สาวได้บ่
้
โดยก็ลงไปก็แบบที่ว่าสถานะของเพิ่นเนาะเพิ่นไปเคยไปเคยดิ้นเนาะ
อืมโดยโดย
เฮาว่าคนที่จริงใจ
เจ้าๆๆ
และเพิ่นนี่ก็เมื่อก่อนก็คือว่าจริงใจอยู่หรอกแต่บ่ทันได้เห็นหน้ากันบัดพอขึ้นมาเบิ่งสถานะกันแล้วมาเบิ่งกันแล้วลงไปบัดนี้เอารูปผู้สาวขึ้นถามว่าไผด่านว่ะป๊าข่อยเห็นรถของจอบเบิ่งอยู่คุมื้อเนาะในเพจ
อืม อืม
<laughs> ข่อยเห็นว่าซั่นย่างไว้เนี่ยงัวโอ้ยคือปิวแท้เนาะ
โดยอกหักบ่ผู้นี้ก็
อกหักแล้วผู้นี้นะเสียใจเนาะเสียใจความรู้สึกของเฮามันหักแท้เนาะ
โอ้ โดยโดยโดย
แต่เขาว่าว่าจริงใจต่อเฮาอยู่แต่ว่าเฮ็ดกับเฮาในนี้ก็เลยตัดสินใจโอ๊ยอย่าเลยว่ะ
อืม
ได้จักเดือนตอนนั้นรู้จักกันนะ
ก็ได้ประมาณเดือนหนึงเนาะก็เลย
โดย
ก็เขาได้เขาเข้มกันแล้วก็เลยอันผู้ลุงเพิ่นเองก็เลยว่าเอ้ยสิให้ไปขอบ่น้องไฟว่ะโอ้ยมาขอโลดว่ะ
อืม โดยโดยโดย
ตอนผู้อันเว้าทั้งลุงทั้งหยังเพิ่นคักแน่ได้ว่าโอ๊ยถ้าน้อง้ชายค่อยขึ้นมาก่อน
โอ โดย
เพิ่นก็ติดต่อหากันอยู่แต่ว่าข้อยก็เลยตัดสินใจข้อยเลยออกเองนะข้อยบ่อยากเจ็บเนาะข้อยบ่อยากเสียใจความรู้สึก
อืม โดยโดยแม่นอยู่
คุยกันไปกับหมู่ว่าจริงใจกับเราก็ได้ถามกับเขาว่าเจ้าจริงใจกับข้อยเจ้าคือเอาหูคนอื่นเขาคืนโอ้ยเอาขึ้นแค่บางครั้งซื่อ
อืม
เขาเอาขึ้นเองว่ะบ่มีเขาเอาขึ้นเองดอกว่ะมีแต่มือเจ้าแล้วขึ้น
<laughs>
<laughs> ถ้าวันที่เจ้าเอาขึ้นเองนั่นสิเชื่ออยู่ว่ะ
อืมโดยโดย
คันเจ้ามีเขาแล้วบ่ต้องมีข่อยเด้อว่ะ
โดย
ข้อยก็เลยตัดสินใจออกเองแล้วก็หย่าซะ
ก็คือน้องลำพรเล่ามานี่ก็มีความหมายเนาะ
เพิ่นเว้ากับชัดเจนเนาะเพิ่น
เนย
แม่ชัดเจนของเพิ่
เนาะแบบเป็น
เนย
นพ่อพี่น้องโดย
คนที่ถ้าจะว่าคบก็ฮักจริงบ่ฮักจริงก็ถอยออกเนาะ
แม่นแม่น
โดยถ้าบ่ถอยก็ข่อยถอยเอง <laughs>
<laughs>
เป็นแนวนั้นเนาะ
เพราะว่า
โดยก็คือน้องลำพรนี่ก็เว้ามาก็แจ้งดีพ่อพี่น้อง
โดย
นี่อยู่ฟังไปแล้วก็
เลยเนาะ
เนย
เพลินไปเนาะทีมงานเราก็ได้ <laughs> วันนี้ก็สิเป็นจังไดมันก็ได้หลายนาทีแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นไป โดย แม่ได้หลายนาที
เลย
ก็สิขอจบคลิปให้เพิ่นไปเลี้ยงงัวต่อกัน
เลย เออ
โดย
กินข้าวเที่ยงกับยังมื้อนี้
ได้ ยังท่านได้กินยำบาชิปิ้งปลาท่านได้กิน
เพิ่นเป็นสาวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อพี่น้องเอ้ย
เลย
ก็สิเอาเพชรมาแจกให้ทางหนุ่มๆเพิ่นอยากโง่อยากลมมาก็พอได้เลี้ยงงัวไปนำพะโลไปนำ
เลย
แม่น
เนาะ
เลย
โดย
ก็สิได้คุยกันอุดมกันก็ลำลากันซำนี้เนาะพ่อน้องพ่อน้าเนาะ
โดยโดยอ่ะ
โดยโดยโดย
โดยสบายด
สบายด
สวัสดีสวัสดี
ี
ีสบายดีโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานั่งฟังน้องลำพรที่เล่าเรื่องอ่าการชีวิตเพิ่นเป็นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็แฟนของเพิ่นหรือว่าผัวของเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่ามีชู้ในครอบครัวของเพิ่นเองพ่อแม่พี่น้องก็ชู้ของนั่นก็คือด่านเพิ่นด่านของสาวลำพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้เลิกลากันไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เล่าเรื่องที่มันเป็นมาอ่าก่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้ให้ฟังเนาะตอนนี้ทางน้องลำพรเพิ่นก็ออกมาเปิดใจพ่อแม่พี่น้องก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากจะมาอยู่เป็นคู่ชีวิตของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาทางช่องพอโพนาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีที่จะเป็นสะพานฮักให้เนาะโดยทั้งสถานที่ของเพิ่นกับบรรยากาศกับธรรมชาติคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะสนใจอยากจะโอ้จะลมกับน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ติดต่อมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อคุณน้าก็อ่ายินดีที่จะเป็นสื่อฮักหรือว่าสื่ออ่าสารให้พ่อแม่พี่น้องเนาะบรรยากาศทางทงให้ทงหน้าของน้องเพิ่นนี่ก็อ่าสวยงามพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจังใดก็ขอขอบมกขอบใจทาง เอฟ ซี ของเฮาเนาะเบิดสุขสุขคนก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองหน้าที่การงานของอ้ายก็ขอให้เจริญเจริญขึ้นเบิดสุขสุขคนเลยเนาะโดยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี